แล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว แม่นั่งรอแป๊บเดียวเองได้เวลาออกมาแล้ว ดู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  ผู้โชคดีเมื่อคืนนะคะนี่
ผู้ได้รางวัลใหญ่
ผู้ได้รางวัลใหญ่
ยิ้มแป้นมาแล้ว
จะขึ้นไหนจะขึ้นไหน จะขึ้นไหน จะขึ้นไหน
รู้ได้ไงว่าใครมา
ทำยังไง
สวัสดีค่ะก่อน
เอาแล้วทำไมต้องนั่งหน้าเนี่ยเฮ้ย ทำไมต้องนั่งหน้าก่อน
นั่งนู่นเหรอ
เอาปี ป้า
อ้าว
เดี๋ยวเอามือออกก่อนลูกเดี๋ยวไม่ใช่ปิดแบบนี้
ทำไมไปเบียดป้าปุ๊ขนาดนั้นอ่ะ
เอาหนูถ้าหนูกดตัวนี้มันจะเปิดไง เดี๋ยวเอาไหม ปึ๊บแค่นี้พอ
อ้าวแม่
อะไรอีก
แม่ก็นั่งหลังยังให้ไปนั่งหน้าอีกเหรอ
โอ้ย
ก็นั่งกับป้าปุ๊ไง
เออ
อ่ะคนอยากนั่งข้างหน้าแล้วไปนั่งข้างหลังยังไงก่อน
เราลงจะนั่งตรงไหน
นั่งกับป้าปุ๊นี่แหละ
นั่งข้างหลังอ่ะปีนไปปีนไป
เอา ปีนไปแบบนี้ เอารับเอาไหม
เอา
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 โอ้ยเอา จะแมงเพลิน
โอ้ย
รองเท้าก็ไม่ถอดบ่ไหน ไปไหนละ
ภาพแสง
มารับแอดมินนะแล้วเราก็จะไปซื้อของกันต่อนะคะหลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้วนะคะ
มีน้อยมีตังค์เท่าไหร่เราจะไปช้อปปิ้งนะเนี่ย มีตังค์เท่าไหร่ อ้าวเหรอเอาอันนี้มาขายไหมเอาเครื่องซักผ้าที่เก็บจับได้เมื่อคืนเอามาขายให้ลุงไหม ไม่ได้เหรอ
หนูจะเอาไปไหนเครื่องซักผ้าหนู ซักเป็นปะเนี่ย
พรุ่งนี้ให้ลุงเสือมาส่งไหม
เนี่ย ลุงจะซื้อต่อในเครื่องซักผ้าเนี่ย
อุ้ย ได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ไม่กระโดดไม่กระโดด
1,000 เลยนะ
ต้องเอาสามแบงค์
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ ที่บ้านหนูมีเขาบอก
ที่บ้านหนูมีอยู่นะ พรุ่งนี้ให้ใครมาส่ง ให้ใคร ให้ป้าปูมาด้วยไหม ให้มาเปล่า พูดก่อน โอเคพรุ่งนี้มา4 คนเลยเนาะ
มากี่โมงอ่ะ
มากี่โมงเช้าไหม
ครูให้มากี่โมงลูก ตี 5ป่ะ อ๋อครูให้มาตี 5
ตี 5เหมือนพี่หมิวเลยเหรอ
เหมือนพี่หมิวไปวันนี้ก็ตี 5
มา แต่งหน้าเหรอ แต่งหน้าเหรอโอ้ ตีมแต่งหน้าหรือไง ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ DIY
มิสเตอร์ DIY ถึงแล้ว นะรถประมาณ18ล้านคันนะฮะจอดอยู่ที่นี่นะครับ สงสัยเขามาซื้อของจับ ของขวัญปีใหม่นะฮะ ตอนนี้มินน้อย เลือกอะไรอยู่ สร้อยเหรออ๋อ น่ารักจังเลยสร้อยสวยจังเลย
ไหนอ่ะ
กี่บาท
อ๋อ
มันแพงหรือเปล่า
มันแพงไหมเนี่ย
ตังค์จะพอไหมบอกแล้วว่าให้ขายเครื่องซักผ้า
โอเคไหม
ลุงพร้อมโอนพร้อมจ่ายตอนนี้เลยนะ
ขายเครื่องซักผ้า
เอาไหมขายเครื่องซักผ้าเหอะ
ดูนี่แล้วก็มีอันนี้
อ๋อ
ว้าว
ว้าว
ป้าเต็นทอง
ดูนี่
ไหนทำยังไง
โอ้กิฟมิกกี้เมาส์
อันนี้ก็แม็กกี้เมาส์ใหญ
ว้าว
่
โอ้ สวยเลย
ตุ้มหูแม็กกี้เมาส์
โอ้
อยากได้เปล่า
กี่บาทอะ กี่บาท
อยากได้ไหน
กอง
โอ้ มีผีเสื้อด้วยเนี่ย นี่ไงเนี่ย
ผีเสื้อผีเสื้อใหญ่
ผีเสื้อซื้อไปฝากพี่หมิวดีไหมนะ ซื้อไปฝากพี่หมิวดีไหม
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
นี่
มันคืออะไรกิฟเหรอ
มันเป็น
กิฟวิบวับวิบวับเหรอ21 บาท
ขอลุง
กิฟใส่ลุงเหรออ๋อ โอ้ กี่บาทเนี่ย23 บาทเองเหรอ
ว้า
ไหนคะ ว้าวกี่บาท33 บาท
หัว
อันไหนสวย อันนี้เหรอ
ให้ใครให้ใคร
ให้พี่หมิวบอก เอาตัวไหนให้พี่หมิวเอาเลือกมาที่เอาอะไรให้พี่หมิว
<laughs>
เอาที่ราคาที่แพง20 บาทพอ
อันนี้
แพงที่สุด20 บาท
ตัวนี้
อะไรคะ
ไม่ใช่
เขาเปิดแต่ลำโพงเขาก็ต้องไปล็อก
กล่องสบู่ลุงจะซื้อกล่องสบู่ ไปใส่สบู่อาบน้ำ
ไม่ใช่เจ้าของเด็ก
จริงเหรอ
ดากกับดากพลาสติกมันแตก
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะผงไล่งู
ซื้อดิปูปูจะใส่ดิตีนช้าง
ทำไมป้าพูไม่เอาลอยเป็ดนะ
ดูตีนก่อน ดูตีนยักษ์นี่เห็นไหมใส่ไม่ได้40แล้วเนี่ย จะบ้าตาย
โอ้หนักอย่าไปเอานะรองเท้าแตะนะใส่หนักแล้วไม่สบายเท้าเลย
นะคะ
เอาแบบไหนดีมินน้อย
นี่
อ๋อแบบนู้นเหรอ
มันไซอะไร
ว่ามันใหญ่ไปมินน้อยใส่ไม่ได้หรอก
ขอดูหน่อยสิ
อึ้งเลยนะฮะลดราคานะฮะรองเท้าคู่ละ14 บาท ไซส์นี้ใครจะใส่ได้มันไม่มีใครใส่ได้เลยดิ
ให้หนูใส่ลูกก่อนไหม
ไหน
ให้หนูใส่ดูก่อน
14 บาทเองอ่ะมินน้อย มันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะมันต้องประมาณสักป.2 ป.3อ่ะใส่ได้
นางจะลองรองเท้านะคะ นางจะลอง
มันใส่ไม่ได้
ดูปะปูจะใส่ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ปะปูนี่หาใส่รองเท้ายากยากเอาอีกเอ๊ะ
มีนี่ด้วย
สีนะคะ
สีอะไรดีสวย
สีน้ำเงิน
ลูกเสือ
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่
มีเอาไว้เก็บของด้วย
เออ
ลูกเสือ
ครับ
มีเอาไว้เก็บของด้วย
เก็บอะไรดีเนาะ
จะใส่เก็บอะไรมิน
เอาไว้เก็บอะไรดีคะ ถุงเท้าไหม เออไว้ใส่ถุงเท้า
แล้วก็เอาไว้ ใส่ถุงเท้าอันเล็กไว้
อืม
ไหน
ฮะ เอ้าไม่กินแล้วเหรอคะ มีอะไรโอ้ยน่ารักจังเลย กี่บาทเนี่ย ดูราคาตรงไหนอะดูราคาตรงไหนอะ
ปากกระดู นี่
โอ้ โหน่ารักจังอุ้ยถุงเท้าก็มีเหรอถุงเท้าคริสต์มาส กี่บาทอะถุงเท้าคริสต์มาสอะ เราอยากได้อะไม่มีราคาบอกเหรอ
ดูนี่
นู่นไปดูทางโน้นดิ มิน ไปดูทางโน้นมีอะไรอ่ะ
มีดาบ
อะไรนะ
มีดาบด้วย
มีดาบด้วย
นี่ไงดาบ ดาบศูนย์
เวลานี้ถุงเท้าสวยจริงมีทุกสีสันมีทุกแบบเลย คู่ละ30 บาท29 บาท โอ้ชุดคริสต์มาสเยอะแยะเลยอ่ะ